สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่ ระยองนะครับผม เป็นหน้างานชุดแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผมตัวนี้โครงสร้างสูงที่3เมตรนะครับผม <coughs> ตัวนี้รับถังขนาด 3,000 ลิตร 1 ใบนะครับผมสูง 4 เมตร ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั้มสูบน้ำบาดาลเหมือนกันครับตัวนั้นจะเป็นตัวถังนะครับถังขนาด 3,000 ลิตรแกรนิตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ่อบาดาลนะครับที่ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ นี่ก็จะเน้นใช้ในบ้านนะครับผมตอนนี้รถ เฮียบของเราก็จอดนะครับผมรอที่จะยกงานได้นะครับ ทีนี้ หน้างาน <coughs> อยู่ที่ระยองนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็จะ สร้างบ้านนะครับผมถมที่ดินแล้วครับอันนี้เป็นที่ถมแล้วเรียบร้อย นะ นี่หน้างานของลูกค้า นี่ก็จะเป็นถังแกรนิตนะครับ 3,000 ลิตรครับ นี่หน้างานนะครับ ในฝนตกนะครับผมที่ ระยองนะครับตกทุกวันเลยนะครับแต่ว่า อันนี้ถนนเข้าได้นะครับอันนี้ก็มาดูตัวงาน ฐานรากกันอยู่นะครับผมวันนี้ทีมงานก็ทำงานฐานรากอยู่นะครับ วันนี้ก็จะเตรียมที่จะตีปอกตีคานเสานะครับผมขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยตีปอกตีคานเสาก็จะลง เตรียม ปูแผ่นด้านข้างนะครับ แล้วก็จะเทพื้นคอนกรีตนะครับ วันนี้ก็เสร็จนะครับตัวเสาตัวนี้มันรับถัง 3,000 ลิตรนะครับเสาก็จะใช้เหล็กข้ออ้อย12 มิล6ต้นนะครับต้น6เส้นนะครับตัวนี้ แล้วก็จะวางปลอกคานแข็งแรงครับผมเส้นนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องงานทรุดงาน ยุบตัวแน่นอนครับผม แข็งแรง เจาะรูเข็มให้เรียบร้อยครับผม นี่รูเข็มด้านข้างกันทรุดนะครับ อันนี้ก็จะมีรูเข็มลงไปเรียบร้อยครับถึงดินเก่าที่เรา ถมขึ้นมานะครับผมเส้นนี้ ตะลุขึ้นไป แข็งแรงแน่นอนครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงานแท้งค์น้ำหอสูงงานดีๆก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ